เราจะทำยังไงกับบริษัทที่ลาป่วยหนึ่งวันก็ขอใบรับรองแพทย์พลอยต้องบอกกับทาง เอช อาร์ แล้วก็นายจ้างก่อนเลยนะคะว่าการลาป่วยหนึ่งวันไม่จำเป็นต้องขอใบรับรองแพทย์ หรือแม้แต่ลาป่วยสามวันขึ้นไป กฎหมายก็กำหนดว่านายจ้างอาจขอให้ลูกจ้างแสดงใบรับรองแพทย์ แต่ถ้าลูกจ้างไม่มีก็ให้ลูกจ้างชี้แจงได้เช่นกัน ทีนี้ในฐานะที่ตอนนี้เราอยู่บริษัทซึ่งเขาไม่ยอมอ่ะต้องมีใบรับรองแพทย์เท่านั้นพลอยก็คิดว่าเบื้องต้นเราอาจจะไปคุยกับทาง เอช อาร์ หรือทางหัวหน้าก็ได้ว่าตามกฎหมายเนี่ยไม่ได้บังคับนะว่าต้องแสดงใบรับรองแพทย์ เพราะเจตนารมณ์ของกฎหมายต้องการให้ลูกจ้างได้พักผ่อน เพื่อฟื้นฟูร่างกายให้กลับมาเป็นสภาพปกติ แล้วก็กลับไปทำงานให้มีประสิทธิภาพเหมือนเดิม ไม่ใช่ว่าจะต้องไปขอใบรับรองแพทย์ เพื่อลาป่วยทุกกรณีเสมอไป แต่ถ้าบริษัทไม่รับฟังนะคะ เราก็มีสิทธิ์ตามกฎหมายพลอยขอแนะนำให้ทุกคนเก็บหลักฐานไว้ว่าวันนี้เรามีการลาป่วยนะ เช่นอาจจะมีการแคปจอที่เรามีการแชทก็ได้ว่าเราแจ้งลาป่วยแล้วนะ ถ้าวันนั้นเราไม่มีใบรับรองแพทย์เนาะ เราอาจจะแค่ปวดหัว หรือว่าจะมีอาการอะไรก็ตามที่ไม่จำเป็นต้องไปหาหมอ ฉันแค่ต้องการนอนพักเฉยๆอะ แล้วก็วันนั้นเรามีการรักษาอาการอย่างไร เช่น กินยา ถ่ายวิดีโอตอนกินยาไว้เลยค่ะ หรือว่าสมมติเราเป็นผื่นแพ้อะไรก็ตามเนี่ย ถ่ายไว้เลย เพราะว่าเวลารูปที่เราถ่ายไว้หรือวิดีโออะไรถ่ายไว้เนี่ย มันจะมีวันที่บอกไว้อยู่ สลิปเงินเดือนด้วย สลิปเงินเดือนที่มีการถูกหัก ทุกอย่างจะต้องชัดเจนว่าเราป่วยจริงแล้วก็มีการหักเงิน คือนับตั้งแต่วันที่เราลาป่วยนะคะ ไม่เกิน สอง ปี เรามีสิทธิ์ไปเรียกเงินคืนย้อนหลังได้ อันนี้ย้ำนะคะว่าภายใน สอง ปี แต่ถ้าเกินอายุความไปแล้วเนี่ย ไม่สามารถไปเรียกเงินคืนย้อนหลังได้